ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร ลิขิตริษยา ตอนที่ 15 ตอนจบ ซ่อนกลิ่นถอนหายใจโล่งอก เพราะคิดว่าฆ่าทูบได้สำเร็จ แต่ยังไม่ทันไรมือของมันกลับจับที่ข้อเท้าเธออย่างแรง ซ่อนกลิ่นตกใจสุดขีด แล้วก้มลงบีบคอบ่าวคนสนิทอีกครั้ง ทูบดิ้นทุรนทุรายไขว่คว้า กระชากชายเสื้อนายหญิงจนขาดติดมือ ตายยากตายเย็นจริงนะมึง ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่แกมันรนหาที่เองนะ จากนั้นซ่อนกลิ่นลากศพทูบไปตามพื้นเรือน โดยกวาดสายตามองรอบบริเวณอย่างระมัดระวัง ก่อนจะทิ้งศพลงแม่น้ำหลังเรือนหลวงเดชในที่สุด รุ่งเช้าซ่อนกลิ่นจำเป็นต้องสร้างเรื่องหลอกผู้คนภายในเรือนว่า ทูบหนีตามผู้ชายเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต ที่จู่ๆบ่าวคนสนิทหายตัวไป ทั้งพวง และอุ่นแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ซ่อนกลิ่นบอก จนนายหญิงต้องแซงโมโหตวาดว่า จะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจเพราะมันก็หนีไปแล้ว นี่มันขโมยทองหยองฉันไปด้วย คงตั้งใจหนีไปแล้วไม่กลับมาจริงๆ นั่งพวง แกเตรียมสำรับไปให้ฉันกับหนูออนที่เรือนเล็กด้วย เอาไปตอนนี้เลยนะ ฉันหิวแล้ว พูดจบแล้วก็สะบัดหน้าเดินออกจากโรงครัวไป เจิมหันมองหน้าอุ่น และพวงอย่างงงๆก่อนกระวีกระวาดจัดสำรับอาหารเช้าขึ้นเรือนใหญ่ ขณะนั้นหลวงเดชนั่งคอโฉมฉายให้มาร่วมโต๊ะ จนรู้สึกเอะใจสอบถามกันขึ้นมา คุณโฉมและเจิม ไม่มารับประทานมื้อเช้าด้วยกันเหรอ เจิมชะงักแปลกใจเพราะรู้ดีว่านายหญิงไม่เคยผิดเวลาเช่นนี้ เวลานั้นโฉมฉายกำลังยืนมองเวิ้งน้ำตรงท้ายเรือน เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถนึกออก จึงทรุดตัวลงนั่งในศาลาอย่างหงุดหงิด ทันใดนั้นเองโฉมฉายเหลือบเห็นอะไรบางอย่างสีดำคล้ายเส้นผมลอยอยู่ เธอหยิบไม้แถวนั้นมาเขี่ยดู จึงเห็นว่าเป็นศพทูบนั่นเอง โฉมฉายตกใจสุดขีดทิ้งตัวนั่งลงด้วยความหวาดกลัว และแล้วภาพในความคิดของเธอ จากเหตุการณ์ที่ซ่อนกลิ่นทำร้าย และภาพที่บวรยศถูกทิ้งอยู่ในเรือ ลอยไปตามยถากรรมก็ผุดขึ้นในความคิด ด้านพิษรู้สึกตกใจ และกังวลอย่างมาก เมื่อไปตามหาโฉมฉายยังห้องนอนแล้วไม่พบ เธอเดินตามหาทั่วเรือนจนกระทั่ง เห็นโฉมฉายเดินกลับขึ้นมาบนเรือนด้วยสีหน้านิ่ง สั่งให้เจิมไปพบที่ห้องนอนโดยด่วน ทางหลวงเดชและพิษมองตามประหลาดใจ เนตรมองท่าทีของมารดาอย่างเป็นห่วงเอ่ยปากว่า ปกติถ้าแม่เป็นไรจะต้องเรียกหาหนู นี่แม่กลับเรียกนาเจิม หนูกลัวแม่จะเป็นอะไร แต่ไม่ยอมบอกมากกว่านะคะ ที่เรือนราชรักษ์ คุณหญิงมณีมีอาการกังวลใจเช่นกัน เมื่ออรรถกรลางานมาขอคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับภารกิจของหัวใจ เขาก้มลงกราบมารดาอย่างขอความเห็นใจพร้อมกับชี้แจงว่า ผมต้องกราบขอโทษคุณแม่ที่ขัดใจคุณแม่เรื่องนี้ แต่ผมหลงรักคุณหนูออนมานานแล้วเพียงแต่ผมไม่กล้าบอกใคร เพราะรู้ว่าคุณหนูออนคงไม่ได้สนใจผมแต่เพราะผมเปิดใจสารภาพรักกับเธอไปและพบว่าเธอไม่ได้รังเกียจอะไรผมครับ ก็แน่ละสิลูกเป็นถึงนายแพทย์หนุ่มอนาคตไกลและวงวานว่านเครือก็ไม่ได้น้อยหน้าใคร เธอจะมารังเกียจรังงอนได้ยังไงแต่ตอนนี้ถึงแม่จะพูดอะไรไป คงไม่มีความหมายแล้วเพราะลูกตั้งใจจะคบหาดูใจกับแม่นี่ให้ได้นี่นะพูดจบแล้ว คุณหญิงมณีก็ลุกพรวดเดินออกไป ปล่อยให้ลูกชายมองตามหน้าเศร้าพระยาราชรักษ์เดินเข้ามาตบบ่าลูกชายให้กำลังใจก่อนจะเดินตามออกไปช่วยเจรจาให้ แต่เวลานั้นคุณหญิงมณีถือเอาอารมณ์เป็นใหญ่ไม่รับฟังคำเตือนจากสามีส่วนว่าน้องว่าขืนรักใคร่ชอบพอกับเด็กนั่นลูกจะเสียใจมากกว่าซะอีกยังไงน้องก็ไม่ยอมรับแม่อ่อนพิลาศมาเป็นสะใภ้แน่หลวงเดชรู้สึกเป็นห่วงโฉมฉายจึงตามเข้าไปถามไถ่อาการถึงในห้องเขาแปลกใจที่ภรรยาทำท่าเหมือนมีลับลมคมใน แต่กลับปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเมื่อพยายามจับพิรุธก็ได้ยินเพียงคำยืนยันจากโฉมฉายว่า ถ้ามีอะไรน้องไม่ปิดคุณพี่แน่นอนค่ะคุณพี่อย่ากังวลเลยค่ะน้องไม่เป็นไรจริงๆจากนั้นไม่นานโฉมฉายก็ตัดสินใจเดินลงจากเรือนไปหาซ่อนกลิ่นที่กำลังนั่งจิบกาแฟอย่างใจเย็นโดยเปิดฉากการสนทนาว่า ตนกลัวอีกฝ่ายจะเหงาจึงมาคุยเป็นเพื่อนซ่อนกลิ่นเลิกคิ้วประหลาดใจพูดแขวะว่าแน่ละค่ะ ก็คุณโฉมเล่นหูตัวคุณหลวงไว้คนเดียวนี่คะว่าแต่กลับมาตั้งนานแล้วยังจำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ ฉันจากคุณหลวงมา20 กว่าปีให้ฉันได้อยู่กับสามีบ้างเถอะและฉันคงแก่เกินไปที่สมองจะฟื้นคืนมาเหมือนเดิม แต่ช่างเถอะเท่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วจริงค่ะเรื่องเก่าๆอย่าเก็บไปคิดให้รกสมองเลยดูอย่างดิฉันสิถึงจะลงมาอยู่เรือนเล็ก แต่ดิฉันก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะอย่างน้อยดิฉันก็ได้อยู่กับหนูออนต่างจากคุณโฉมที่สูญเสียลูกไปตั้ง20 กว่าปีจริงไหมคะโฉมฉายสะอึกกับคำเสียดสีนั่นรีบขอตัวกลับซ่อนกลิ่นแอบหัวเราะเยาะที่จี้จุดอ่อนจนฝ่ายตรงข้ามเสียกระบวนโดยไม่รู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วใครกันแน่ที่เป็นต่อในเกมนี้ขณะนั้นหลวงเดชกำลังร้อนใจตามหาโฉมฉายอยู่เมื่อพบหน้าก็ถามว่าหายไปไหนมาภรรยาจ้องหน้าสามีแล้วตอบด้วยสีหน้าจริงจังว่ามีเรื่องจะเรียนให้ทราบแต่ยังไม่ทันจะได้เล่าอะไร ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากหน้าเรือน พร้อมกับเสียงเนตรพูดด้วยความตกใจว่าตำรวจหลวงเดชยืนงงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจถึงมาที่นี่โฉมฉายหันมาตอบว่า ความทรงจำของดิฉันกลับคืนมาหมดแล้วค่ะมันมีเรื่องมากมายแล้วดิฉันจะเล่าให้ฟังในภายหลังทุกคนได้ยินก็ตื่นเต้นกันหมดเจิมร้องบอกนายหญิงว่าพวกตำรวจพร้อมแล้วโฉมฉายรีบเดินนำตำรวจไปยังเรือนเล็กพลางแจ้งว่าเมื่อกี้ตนไปสังเกตการที่นั่นแล้วพบว่าคนร้ายยังอยู่ดี พวกตำรวจค่อยๆกระจายกำลังโอบล้อมเรือนของซ่อนกลิ่นไว้โฉมฉายสั่งบ่าวไพร่คนอื่นๆว่าจับตาดูให้ทั่วอย่าให้ซ่อนกลิ่นหนีไปได้ ออนพิลาศร้องบอกมารดาว่ามีตำรวจมาเต็มบ้านซ่อนกลิ่นตกตะลึงเพลิดพอได้สติก็สั่งลูกสาวสกัดไว้อย่าปล่อยให้พวกนั้นเข้ามาได้แล้วรีบวิ่งตรงไปยังห้องนอน ออนพิลาศทำใจดีสู้เสือถามตำรวจว่ามาหาใครกัน ผมมาจับกุมนางสาวซ่อนกลิ่น ผู้ต้องสงสัยข้อหาฆ่าคนตาย ขอความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับทุกคนได้ยินสิ่งที่ตำรวจพูดก็ตกใจสุดขีดเวลานั้นซ่อนกลิ่นตัดสินใจเปิดตู้โกยเครื่องทองและเงินลงกระเป๋าพร้อมกับคว้าปืนกระโดดหนีไปทางหน้าต่าง พึมพำอย่างเครียดแค้นว่าต้องเป็นฝีมืออีโฉมฉายแน่หลวงเดชปราดเข้ามาดึงตัวออนพิลาศให้พ้นจากหน้าประตูห้องนอน พวกตำรวจกรูกันเข้าไปแต่ก็สายเสียแล้ว ออนพิลาศตกใจน้ำตาไหลสะบัดตัวออกจากการเกาะกุมแล้ววิ่งตามซ่อนกลิ่นออกไปด้วยความเป็นห่วงโดยไม่ฟังเสียงห้ามปรามของพิษ แต่แล้วซ่อนกลิ่นก็หนีรอดไปจนได้หลวงเดชเอ่ยปากให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่แม้ว่าคนร้ายจะเป็นภรรยาก็ตามโฉมฉายจับมือสามีแน่น เพื่อให้กำลังใจและเริ่มเท้าความว่าน้องจำเรื่องร้ายในอดีตได้ทุกอย่างว่า เป็นฝีมือของซ่อนกลิ่นยิ่งเห็นศพทูบที่กำเศษผ้าไว้จึงมั่นใจ น้องใช้ให้เจิมไปหาหลักฐานจนพบว่าเศษผ้านั้นมาจากเสื้อที่ขาดของซ่อนกลิ่นก่อนจะนัดแนะแจ้งตำรวจให้มาจัดการจับตัวค่ะหลวงเดชทำท่าน้อยใจที่ตนเองรู้เรื่องเป็นคนท้ายโฉมฉายพยายามง้องอนสามีด้วยการขอโทษที่ทำอะไรโดยไม่บอก เพราะรู้สึกผิดในใจ กับการที่คนในครอบครัวเราต้องเผชิญความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพราะตนคนเดียว ที่ชวนซ่อนกลิ่นมาอยู่ด้วยกันถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว คงไม่เกิดเรื่องและบวรยศลูกของเราก็คงไม่ตายโฉมฉายร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจบอกว่าซ่อนกลิ่นคือคนทำร้ายตนและฆ่าบวรยศหลวงเดชตกใจมากคิดไม่ถึงว่าซ่อนกลิ่นจะกล้าก่อเรื่องมากมายขนาดนี้เช่นเดียวกันกับนบที่รู้สึกสะเทือนใจ กับความร้ายกาจของอดีตเพื่อนหญิง เขามีสีหน้าลำบากใจยิ่งยวดเมื่อโฉมฉายขอร้องเขาให้บอกซ่อนกลิ่นมามอบตัว ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง เพราะนี่คือความถูกต้อง ด้านออนพิลาสเอาแต่ร้องไห้เสียใจ กับเรื่องของซ่อนกลิ่นจนเนตรต้องพูดเตือนสติว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพราะคุณซ่อนกลิ่นทำให้มันเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่ทำร้ายใครก่อน จะมีใครอยากทำร้ายคืนบ้าง หยุดพูดได้แล้ว ฉันอยากอยู่คนเดียว ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออนพิลาสตาขวางไม่พอใจ พิษยืนรอฟังอาการของออนพิลาสอยู่ที่หน้าเรือนเล็ก อย่างกระวนกระวายใจ และยิ่งรู้จากเนตรว่า ลูกสาวไม่ยอมทานอะไรเลย ก็ทำให้เธอรู้สึกกังวลมากขึ้น ซ่อนกลิ่นวิ่งหนีตำรวจออกมาจากเรือหลวงเดช อย่างกระเซาะกระเซิง ในมือกอดกระเป๋าที่มีทรัพย์สินไว้แนบอก และเดินอยู่ริมถนนด้วยความหวาดระแวง แต่ดูเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อมีชายสองคนเห็นท่าทางพิรุธของเธอจึงเดินตาม ดึกดึกดื่นดื่นมาเดินทำอะไรคนเดียวจ๊ะ ขอดูกระเป๋าหน่อยสิ หวงทำไม มีอะไรในนั้นเหรอ ชายคนหนึ่งเข้ามายื้อแย่งกระเป๋า ในขณะที่ซ่อนกลิ่นพยายามแย่งคืน จนกระเป๋าตกลงพื้น ชายอีกคนคว้าไว้ได้ แล้วรีบเปิดดูถึงกับตาลุก เมื่อเห็นเงินทองเต็มไปหมด ซ่อนกลิ่นปราดเข้าไปแย่งกระเป๋าคืน แต่โดนทั้งคู่จิกผมแล้วตบเต็มแรง จนทรุดลงกับพื้นสลบแน่นิ่ง สองคนน่าเสียคิดว่าเหยื่อตาย จึงวิ่งหลบหนีความผิดไป ไม่นานนัก ซ่อนกลิ่นฟื้นคืนสติก็พบว่าทรัพย์สินหายไปหมดแล้ว เธอแค้นแทบกระกนด่าเจ้าหัวขโมยอย่างโมโหสุดขีด พลันนึกขึ้นได้ว่ายังมีปืนเหลืออยู่ จึงประคองตัวลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซไปตามทางอย่างอ่อนแรง จนกระทั่งมาทรุดตัวลงนั่งอยู่แถวตึกใกล้ตลาด และผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย รุ่งเช้า ซ่อนกลิ่นสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงคนเดินผ่าน เธอรีบพรางตัวแล้วลุกขึ้นเดินออกไปจนถึงตลาด ด้วยความหิว เธอแอบขโมยไก่ย่างจากร้านค้าแต่ก็ไปไม่รอด ถูกลูกชายแม่ค้าซ้อมลงไปนอนคุดคู้อยู่กับพื้น เป็นที่น่าสังเวชใจ ซ่อนกลิ่นแข็งใจเดินต่อไปในสภาพสะบักสะบอม จนกระทั่งไปพบพระสงฆ์รูปหนึ่ง หลวงพ่อเจ้าขา แบ่งข้าวให้ฉันกินบ้างได้ไหมเจ้าคะ ฉันหิว ฉันเจ็บปวดไปหมดทั้งตัว หลวงพ่อเปิดบาตรหยิบห่อข้าว และขวดน้ำยื่นให้ ซ่อนกลิ่นตะครุบอาหารกินอย่างหิวโหย สักพักหนึ่งหลวงพ่อพูดอย่างเมตตากับเธอว่า เวรกรรมที่โยมก่อกำลังตามมาให้โยมชดใช้ อาตมาขอบิณฑบาตโยม ให้หยุดก่อกรรมทำเข็ญเสียทีได้ไหม ซ่อนกลิ่นชะงักเงยหน้าขึ้นมอง พอเห็นเป็นหลวงพ่ออุเทน ก็โวยวายใส่หาว่ามายุ่งเรื่องของตนอีกแล้ว อย่ามาเทศสั่งสอน เพราะตนไม่เชื่อว่าเวรกรรมมีจริง ตนจะอยู่เหนือกฎแห่งกรรมทั้งปวง เธอจ้องหน้าอาฆาตมาร้าย แล้วเดินหนีออกไป หลวงพ่อถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างเอื้อนระอา แต่แล้วซ่อนกลิ่นก็ไม่ได้ไปไหนไกล เธอย้อนกลับมาที่เรือนหลวงเดชพร้อมปืนในมือ ประจวบเหมาะเห็นเจิมเดินมาพอดี เธอชักปืนเล็งปลายกระบอกไปยังบ่าวของโฉมฉายทันที เจิมตกใจละล่ำละลักบอกว่า คุณซ่อนกลิ่น มอบตัวสักเถอะ ยังไงตำรวจก็ไม่ปล่อยคุณไว้แน่ เรื่องอะไรกูจะยอมมอบตัว ตราบใดที่กูยังไม่ได้ฆ่ามึงกับนายมึง คิดว่ากูโง่หรือไงถึงดูไม่ออกว่าอีโฉมมาหากูที่บ้านเพื่อถ่วงเวลาให้ตำรวจมาจับกู มันคือคนที่ทำลายชีวิตกู เจิมทำใจดีสู้เสือพูดอ้อนวอนไม่ให้ทำอันตรายโฉมฉาย พร้อมกับค่อยๆเดินเข้ามาประชิดตัวซ่อนกลิ่น พอสบโอกาสก็ปรัดเข้าแย่งปืน ทั้งสองยื้อยุดกันไปมาอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายเสียงปืนก็ดังขึ้น ทั้งคู่มองหน้ากันอย่างตกใจ เจิมเป็นฝ่ายทรุดตัวลงเลือดไหลเต็มหน้าท้อง ซ่อนกลิ่นแสยยิ้มสมน้ำหน้า เจิมรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายกระโจนเข้ากอดขาซ่อนกลิ่นไม่ให้หนีไปไหน พลางตะโกนก้องทั่วเรือน กูไม่ให้มึงไป ช่วยด้วย ซ่อนกลิ่นอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นอรรถกรที่มาหาออนพิลาสได้ยินเสียงปืน จึงวิ่งตามหาต้นเสียงจนมาพบเจิมนอนจมกองเลือด กอดขาซ่อนกลิ่นเอาไว้ เขาตกใจทำอะไรไม่ถูก ซ่อนกลิ่นได้จังหวะ กระชากขาจากมือเจิมสำเร็จ แล้วหันกระบอกปืนไปที่ชายหนุ่ม อย่านะ ถ้าไม่อยากตาย ไม่ใช่เรื่องของแก อย่ามายุ่ง สิ้นเสียงขู่ ซ่อนกลิ่นยิงใส่อรรถกรทันที โชคดีที่เขากระโดดหลบทัน ในขณะที่บ่าวไพร่คนอื่นๆพากันวิ่งเข้ามา ซ่อนกลิ่นเห็นท่าไม่ดีจึงรีบหาทางหลบหนี เจิมตะโกนสั่งคนงานผู้ชายให้ล้อมจับซ่อนกลิ่นไว้ อย่าให้หนีไปฆ่าโฉมฉายได้ อรรถกรไม่สนใจอะไรนอกจากอุ้มเจิมเพื่อไปส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว ที่หน้าเรือนหลวงเดช ผลเพิ่งจะพาพวกเจ้านายกลับมาจากสถานีตำรวจ ทุกคนเห็นอรรถกรอุ้มเจิมเข้ามาก็ตกใจนาเจิมถูกคุณซ่อนกลิ่นยิงครับ ผมกำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาล เจิมกระอักเลือดออกมาเต็มไปหมด ขณะที่โฉมฉายร้องไห้รีบเข้าไปกอดเจิมประคองให้อยู่บนตัก ต้นห้องคนสนิทรู้ตัวดีว่าคงไม่รอด จึงขอร้องหลวงเดชให้ดูแลทุกคนในเรือนนี้ อย่าได้มีภัยอะไรมาก้ำกลายอีก โฉมฉายสงสารเจิม เร่งเร้าให้อรรถกรนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล แต่เจิมกลับพูดว่า เจิมไม่ไหวแล้วค่ะ ขอให้เจิมไปอย่างสงบได้ไหมคะคุณโฉม ชาตินี้เจิมได้ทำตามสัญญาที่รับปากไว้ ได้ดูแลทุกคนอย่างดีที่สุดแล้ว เท่านี้เจิมก็ตายตาหลับแล้วค่ะ มีแค่สิ่งเดียวที่เจิมยังรู้สึกติดค้างคือ เจิมไม่ได้อยู่รับใช้คุณโฉมต่อไป โฉมฉายร้องไห้โฮ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เจิมเอื้อมมือตัวเองไปจับมือเธอมาแนบแก้มตัวเอง ยิ้มอย่างอ่อนระโหย ก่อนจะคอพับหลับนิ่งไป อรรถกรถลาเข้ามาดูเจิม และพยายามปั๊มหัวใจได้สักพักแต่ไม่มีทีท่าว่าเจิมจะฟื้น ทุกคนร้องไห้ระงมด้วยความเสียใจ หลังหนีรอดมาจากเรือหลวงเดช ซ่อนกลิ่นเดินมาหมดแรงบริเวณวัด เมื่อเห็นแม่ชีคนหนึ่งเดินผ่านมา เธอใช้ปืนจี้บังคับให้หาที่นอนกับอาหารสำหรับตัวเอง แม่ชีตกใจจำยอมทำตามไม่เกี่ยงงอน ระหว่างที่ทานอาหาร แม่ชีเทศว่า แม่ไม่อยากเห็นเธอทำผิดคิดร้ายใคร ปืนผาหน้าไม้มีไว้ให้ตำรวจจับผู้ร้าย นอกนั้นก็พวกคนร้ายคนเลวที่คิดทำร้ายคนอื่น ผู้หญิงอย่างเธอจะเก็บไว้ทำไม หากมีปัญหา หนทางแก้มีมากมาย เลือกใช้สักทางที่ไม่ใช่การทำร้ายใครไม่ได้เหรอ ซ่อนกลิ่นตวาดกลับไม่ให้มายุ่ง และบอกว่าต้องการแค่ที่ซุกหัวนอนคืนเดียวเท่านั้น พรุ่งนี้ก็ไปที่อื่นแล้ว อย่าได้แสเอาเรื่องไปบอกใคร ว่าแล้วก็ยกปืนเล็งขู่สำทับว่าต่อให้เป็นแม่ชี ตนก็ไม่เอาไว้ ตกดึกคืนนั้น ซ่อนกลิ่นนอนกระสับกระส่ายฝันถึงกรองแก้วกับธูปมาตามทวงให้ชดใช้กรรมที่ฆ่าพวกเขา เสียงระฆังปลุกซ่อนกลิ่นให้ตื่นด้วยความตกใจ แม่ชีพูดปลอบขวัญเพื่อให้ซ่อนกลิ่นรู้จักการอภัย ไม่คิดแค้นผู้ใดอีก แต่เธอกลับไม่ฟังลุกพรวดขึ้นจำเอาออกไป เช้าวันต่อมา ข่าวเจิมถูกยิงตายก็แพร่สะพัดออกไป ทุกคนที่รู้จักเธอต่างเศร้าเสียใจ และร่วมไว้อาลัยกันแน่นวัด ในขณะที่ซ่อนกลิ่นเมื่อทราบข่าวกลับพอใจ ครุ่นคิดวางแผนขั้นต่อไป เพียงไม่กี่ชั่วโมงถัดมา ซ่อนกลิ่นเดินเข้ามาในบริเวณวัด โดยเอาผ้าโพกหัวปิดหน้าไว้ พลางกวาดสายตามองไปทั่วเพื่อหาออนพิลาศ ครู่เดียวก็เห็นลูกสาวเดินมาพร้อมกับอรรถกร เธอส่งสัญญาณให้ออนพิลาศปลีกตัวเข้ามาหา ลูกสาวดีใจถามว่า คุณแม่เป็นไหนบ้างคะ อย่าหนีต่อไปเลยนะคะ เข้ามอบตัวเถอะค่ะ คุณแม่จะได้ปลอดภัย มอบตัวให้โง่สิ ฉันจะไม่ยอมติดคุกเด็ดขาด ฉันมาเพื่อทวงความยุติธรรม แกต้องช่วยแม่ ไม่งั้นแม่จะถือว่าเนรคุณ ออนพิลาศตกใจแต่ไม่มีทางเลือก จึงยินยอมให้มารดาจับเป็นตัวประกันเพื่อใช้ต่อรองกับโฉมฉาย และพวกหลวงเดช ในช่วงที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการจัดงานศพเจิม ซ่อนกลิ่นใช้ปืนจี้ และผลักออนพิลาศเข้าไปในศาลาวัด ด้วยแววตาร้ายกาจ อยู่กันพร้อมหน้าอย่างนี้ก็ดีแล้ว พวกแกไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น เพราะแกคนเดียวนางโฉมฉาย แกทำให้ฉันต้องลำบาก วันนี้ฉันจะส่งแกไปนรกให้ได้ และอย่ามาถามเรื่องบาปกรรมกับคนอย่างฉัน ขนาดพระนั่นเทศฉันยังไม่เชื่อเลย ทุกคนตะลึงค้างตกใจ นบพยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อนหญิงแต่ก็ไม่เป็นผล เพราะซ่อนกลิ่นหน้ามืดตามัว ไม่ฟังเสียงใครทั้งนั้น พิษร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงออนพิลาศพลางขอร้องไม่ให้ทำอันตรายเธอ ซ่อนกลิ่นสวนกลับว่า แกได้ตายสมใจแน่อีพิษ เสียดายถ้าฉันรู้ว่าแกจะหายดี กลับมาชูคอเป็นเมียคุณหลวงอย่างนี้ ฉันคงไม่เอายาใส่ให้แกกินจนแค่เป็นบ้าหรอก ทั้งพิษและออนพิลาศต่างตกใจยิ่งยวดเมื่อรู้ความจริงในเรื่องนี้ซ่อนกลิ่นยิ่งขาดสติหนักขึ้นหันไปทางผลแล้วบอกว่าแม้แต่การตายของก้านก็เป็นฝีมือตน ผลได้ยินเช่นนั้นก็ปรัดเข้ามาจะทำร้ายแต่ถูกอุ่นกับพวงยื้อยุดไว้เสียงหัวเราะอย่างสะใจของซ่อนกลิ่นดังก้องเหมือนคนโรคจิต ออนพิลาศเสียใจที่ถูกหลอกไหนคุณแม่บอกว่าแค่จะเรียกร้องความยุติธรรมไงคะ ก็นี่ไงความยุติธรรมที่ฉันอยากได้ คือพวกมันต้องตายทุกคนโดยเฉพาะอีโฉมฉายโฉมฉายตัดสินใจเดินเข้าไปหาโดยหวังว่าซ่อนกลิ่นจะปล่อยตัวออนพิลาศ แต่แล้วพิษกลับขวางไว้แทนอย่าค่ะคุณโฉมให้ฉันได้ทำหน้าที่แม่ปกป้องลูกสักครั้ง ฉันยอมตายเพื่อปกป้องหนูออนค่ะ ออนพิลาศมองพิษอย่างคาดไม่ถึงซ่อนกลิ่นกระชากเสียงว่าไม่ต้องแย่งกันเพราะวันนี้เป็นวันตายของทุกคน ทันใดนั้นพิษตัดสินใจวิ่งเข้าหาลูกสาวในขณะที่ซ่อนกลิ่นชักปืนขึ้นยิง แต่แล้วออนพิลาศกลับโผล่เข้ามาบังวิถีกระสุนจนถูกยิงเข้าที่กลางหลังซ่อนกลิ่นชะงักตกใจนบและหลวงเดชสบโอกาสพุ่งเข้ารวบตัวเธอไว้ได้ อรรถกรเดินนำตำรวจเข้ามาในบริเวณวัดพอดีตำรวจจึงควบคุมตัวซ่อนกลิ่นไป ที่โรงพยาบาล ออนพิลาศถูกนำตัวเข้าสู่ห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน ทุกคนเต็มไปด้วยความเครียดและวิตกกังวลพิษร้องไห้แทบขาดใจโดยมีหลวงเดชเฝ้าปลอบใจไม่ห่าง อรรถกรเดินวนเวียนไปมาเหมือนหนูติดจันกระทั่งประตูห้องผ่าตัดเปิดออกพิษปรัดเข้าถามอย่างเป็นห่วงลูกสาวดิฉันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอหมออึกอักลำบากใจแจ้งว่ากระสุนปืนทำลายเส้นประสาทสำคัญ โอกาสที่คนไข้จะกลับมาเดินได้เป็นปกติแทบเป็นศูนย์พิษร้องไห้โฮด้วยความสงสารลูกเมื่อออนพิลาศฟื้นตื่นขึ้นในเวลาค่ำ เธอตกใจเพราะขยับขาไม่ได้หลวงเดชน้ำตาซึมสงสารลูกสาวจับใจเช่นเดียวกับโฉมฉายและเนตรน่าเศร้าหมดหวัง ทั่วทั้งห้องมีแต่ความอึมครึมขณะนั้นเองพระยาราชรักษ์กับคุณหญิงมณีมาเยี่ยมและถามไถ่ผลของการผ่าตัด อรรถกรหน้าเศร้ารายงานมารดาว่า คุณหนูออนคงเดินไม่ได้อีกแล้วครับคุณแม่แต่เธอจะไม่โชคร้ายตลอดไปหรอกครับเพราะผมจะดูแลเธอเองคุณหญิงมณีเงียบกริบพูดไม่ออกชรอยสองคนนี้อาจเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติก่อนต่างจากโฉมฉายที่ดีใจยังบอกไม่ถูกหลวงเดชปลอบโยนลูกสาวไม่ให้คิดมากฝันร้ายกำลังจะผ่านพ้นไป ออนพิลาศพยักหน้ารับเศร้าๆแล้วถามถึงซ่อนกลิ่น ทั้งพิษและสามีมองหน้ากันลำบากใจก่อนหลวงเดชจะบอกว่าตำรวจพาตัวซ่อนกลิ่นไปแล้วลูกแม่ซ่อนกลิ่นของหนูปลอดภัยดีเขาต้องชดใช้ความผิดที่ทำกับคนอื่นไว้ ออนพิลาน้ำตาซึมสงสารมารดาที่หลงเดินทางผิดหลวงเดชลูบหัวปลอบใจและชื่นชมการทำหน้าที่ของลูกอย่างเต็มความสามารถผิดเองก็ขอบใจลูกสาวที่ยอมเสียสละเอาตัวเข้าปกป้องตนท้ายที่สุดสายใยของแม่ลูกก็มีอานุภาพเหนือทุกสิ่งที่มุมหนึ่งของโรงพยาบาล อรรถกรพูดกับคุณหญิงมณีด้วยสีหน้าจริงจังว่าตนขอโอกาสดูแลออนพิลาส เพราะเธอเป็นหญิงที่ตนรักอย่างสุดหัวใจถึงแม้มารดาแย้งว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องดูแลคนพิการชั่วชีวิต อรรถกรตัดสินใจเด็ดขาดว่าพิการทางกายแต่หัวใจของเธอไม่ได้พิการนี่ครับคุณแม่ก่อนนี้คุณแม่ไม่ยอมรับเธอ เพราะคิดว่าเธอจิตใจไม่ดีแต่นี่เธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเนื้อแท้เธอเป็นคนดีและยอมเสียสละเพื่อบุพการีมากขนาดไหนคุณหญิงมณีอ่อนใจพูดไม่ออกในขณะที่ลูกชายเดินหน้าเพื่อความรักสุดตัวโดยเอ่ยปากขออนุญาตกับหลวงเดชและโฉมฉายอย่างเป็นทางการ คำตอบจากปากของหลวงเดชที่ไม่ขัดข้องและดีใจกับความสุขของลูกสาวทำให้อรรถกรคลายกังวลด้านซ่อนกลิ่นมีท่าทีเศร้าซึมอยู่ในห้องขังแรกๆร้องโวยวายให้ตำรวจปล่อยตัวเสียงขม แต่เมื่อไม่ได้ผลก็ทรุดตัวลงนั่งหมดอาลัยตายอยากกรรมที่ก่อไว้เริ่มจะส่งผลมาเป็นระลอกระลอก เพราะเมื่อตกดึกเธอเกิดอาการประสาทหลอนเห็นผู้คนที่เคยถูกเธอฆ่าตามมาทวงชีวิตซ่อนกลิ่นโบกมือไล่ด้วยความกลัว พร้อมกับร้องไห้โฮอย่างหวาดผวานบยืนมองสภาพซ่อนกลิ่นด้วยความสังเวชใจตำรวจนายหนึ่งเล่าว่า ท่าทางคนร้ายจะมีอาการทางประสาทครับ เห็นเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง ถ้าไม่ผวาแบบนี้ก็นั่งเมอคนเดียวหลายวันต่อมางานศพของเจิมก็เสร็จสิ้นหลวงเดชและครอบครัวมาทำพิธีเก็บเถ้ากระดูกด้วยความอาลัยอาวรณ์ซาบซึ้งในความจงรักภักดีที่บ่าวคนหนึ่งพึงมีให้หลวงพ่ออุเทนสอนว่าหมดทุกข์หมดโศกเสียทีคนผิดก็ไปชดใช้กรรมที่ก่อจนกว่าจะหมดสิ้นนี่คือความแตกต่างของกฎหมายกับกฎแห่งกรรม เพราะกฎหมายยังมีผ่อนหนักเป็นเบาได้แต่กฎแห่งกรรมทำเขาเท่าไหร่ ต้องเอากลับไปเท่านั้นผลร้องไห้ถามว่าการมีเวรกรรมอะไรกับซ่อนกลิ่นจึงต้องถูกฆ่าตายหลวงพ่ออุเทนอธิบายว่าเรื่องของเวรกรรมไม่มีใครอย่างรู้ว่าเคยไปทำอะไรให้กับเจ้ากรรมนายเวรเมื่อไรจึงสมควรหมั่นเร่งสร้างบุญกุศล เพื่อไม่ต้องผูกเวรกับใครอีกฟังแล้วผลก็ได้คิดขอลาบวชเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับลูกชายและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเขาโฉมฉายกับหลวงเดชรับทราบเรื่องด้วยความยินดีและเต็มใจเป็นเจ้าภาพในการบวชครั้งนี้ด้านนบรู้สึกกังวลใจกับอาการทางประสาทของซ่อนกลิ่น เขามาเยี่ยมเธออีกครั้งที่สถานีตำรวจ แต่ภาพเพื่อนหญิงเอาหัวตัวเองโขกกับลูกกรงในห้องขังทำให้เขาตกใจและขอร้องให้ตำรวจเปิดประตูเพื่อช่วยเหลือซ่อนกลิ่นเหมือนคนวิกลจริต ที่พยายามหาทางหนีและต่อสู้กับความว่างเปล่าอยู่แล้วเมื่อสบช่องเห็นตำรวจเปิดประตูก็วิ่งพุ่งชนและคว้ามีดจากโต๊ะแถวนั้นมาขู่นบจะเข้าไปช่วยก็โดนถีบกระเด็นแล้วซ่อนกลิ่นก็ยกมีดจ้วงแทงตัวเองไม่ยั้ง เพื่อขับไล่วิญญาณต่างๆที่จะมาจับต้องตัวเธอ ทั้งตำรวจและนบพยายามห้ามแต่ถูกผลักไสจนล้มลงไปเมื่อเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้งซ่อนกลิ่นก็หายตัวไม่เห็นแม้แต่เงาซ่อนกลิ่นวิ่งหนีโซซัดโซเซมาหมดแรงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหลียวซ้ายและขวาพยายามหาคนช่วยเหลือตัวเองเนื่องจากบาดแผลมีเลือดไหลทะลักออกมาพลันเธอมองเห็นเจิมสยยิ้มน่ากลัว พอหันไปอีกทั้งก็เจอท้องกับก้านทำท่าเหมือนจะเข้ามารุมซ่อนกลิ่นกรีดร้องเสียขวัญพยายามตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิตในที่สุดก็ตกลงไปในแอ่งดินตื้นๆแถวนั้นเสียงฟ้าร้องครืนก่อนฝนตกหนักน้ำในแอ่งดินค่อยๆท่วมสูงขึ้นซ่อนกลิ่นพยายามรวบรวมแรงที่มีเพื่อพาร่างอันบอบช้ำออกไปจากที่นั่น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ขณะเดียวกันก็มีชายหญิงกลุ่มหนึ่ง เดินเข้ามามองดูซ่อนกลิ่นดีใจมากที่มีคนมาช่วยในที่สุดแต่พอเห็นหน้าคนเหล่านั้นหล่อนก็ตกใจจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นเพราะพวกนั้นคือผีที่ตายด้วยฝีมือซ่อนกลิ่น เท้าของผีทุกตัวก้าวเหยียบลงบนหน้าอกและตัวเธอจนขยับไม่ได้ซ่อนกลิ่นพยายามยกหัวเพื่อให้พ้นระดับน้ำที่สูงขึ้นมาเข้าปากเข้าจมูกรู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยได้รับรู้มาก่อนในชีวิต ผีกรองแก้วแสยยิ้มอาฆาตก่อนใช้มือกดหน้าซ่อนกลิ่นให้จมลงใต้ระดับน้ำช้าๆรุ่งเช้าชาวบ้านยืนมุงดูศพซ่อนกลิ่นที่ตายอย่างสยดสยองทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาในขณะที่วิญญาณซ่อนกลิ่นตกใจพังงะถอยหลังออกมาอย่างไม่เชื่อว่าตัวเองตายแล้วไม่กี่นาทีต่อมามีกลุ่มควันพวยพุ่งเข้าล้อมและดูดวิญญาณเธอลงใต้ดินไปพร้อมเสียงร้องโหยหวนสุดแสนทรมานนบรับทราบข่าวการตายของซ่อนกลิ่นด้วยความสะเทือนใจคาดไม่ถึงว่าเพื่อนเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กจะจบชีวิตในสภาพเช่นนั้นเขาเร่งรุดไปหาหลวงเดชกับโฉมฉายที่โรงพยาบาลเพื่อแจ้งข่าวนี้ผมไปที่บ้านทราบว่าคุณหลวงมารับคุณหนูออนเลยตามมาที่นี่ครับ ผมจะมาส่งข่าวเรื่องซ่อนกลิ่น เธอตายแล้วครับหลวงเดชและครอบครัวต่างตกใจเมื่อทราบเรื่องทุกคนร่วมใจจัดงานศพซ่อนกลิ่น พร้อมกับอโหสิกรรมในเรื่องร้ายต่างๆที่ผ่านมานบรู้สึกเสียใจเพราะคิดว่า ทำหน้าที่เพื่อนได้ไม่ดี ทำให้ซ่อนกลิ่นตัดสินใจเดินทางผิดสิ่งสุดท้ายในตอนนี้ที่เขาจะทำให้คือ การบวชอุทิศส่วนกุศลเพื่อซ่อนกลิ่นหลวงเดชมองนบด้วยความซาบซึ้งใจเมื่อเรื่องร้ายต่างๆได้ผ่านพ้นไปพระยาราชรักษ์กับคุณหญิงมณีเห็นสมควรว่า ถึงเวลาแห่งความสุขของลูกชายทั้งสองจึงยกขบวนมาสู่ขอลูกสาวของหลวงเดชและพบว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่ขัดข้อง ทำให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความยินดีของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสองคู่ พลันอัครยศมีอีกเรื่องแจ้งให้หลวงเดชทราบว่าอย่างที่ทราบว่าผมเป็นเพียงลูกบุญธรรมของคุณพ่อคุณแม่ แต่ผมยังมีผู้มีพระคุณอีกท่านที่เก็บผมมาชุบเลี้ยงแต่เด็ก ผมเลยอยากแนะนำให้ท่านได้รู้จักผู้ใหญ่ฝ่ายผมอีกท่านด้วยครับ อัครยศพาผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมากับหลวงพ่ออุเทน ในฐานะที่เคยชุบเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก เขากราบเรียนหลวงตาว่าอีกไม่นานจะแต่งงานกับเนตร จึงขอนิมนต์ท่านไปเป็นเกียรติในงาน หลวงพ่ออุเทนยิ้มรับดีใจ นี่เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆ ไอ้หนูตัวเล็กๆของหลวงตา ตอนนี้จะมีครอบครัวแล้วเหรอ งานมงคลของเจ้าอัครยศ อาตมาต้องไปอยู่แล้ว แล้วนี่โยมอรรถกรล่ะ แต่งพร้อมกัน หรือไม่ อรรถกรกับอรพิลาศยิ้มให้กัน ตอบหลวงพ่ออุเทนว่า พวกเราทั้งหมดจะจัดงานแต่งพร้อมกัน หลวงพ่อมองว่าที่บ่าวสาวสองคู่ปลื้มใจ และเทศสั่งสอนถึงหลักธรรมของการใช้ชีวิตคู่ ทุกคนได้ฟังก็ยกมือไหว้สาธุกันหมด ขณะนั้นเองหลวงพ่อนึกขึ้นได้ เรียกอัครยศให้เข้ามารับของ เสียงหลวงพ่ออธิบายว่า นี่เป็นของสิ่งเดียว ที่ติดตัวเจ้ามาแต่เด็ก หลวงตาตั้งใจว่า เมื่อถึงวันที่เหมาะสมจะคืนให้ รับไปสิ อัครยศรับสร้อยพร้อมจี้มาดู ขณะที่โฉมฉายเหลือบเห็นก็ตื่นเต้นน้ำตาไหลพราก เพราะจำได้ว่าเป็นสร้อยของตระกูลบริรักษ์ที่เคยสวมให้กับลูกชายก่อนจะหายตัวไป จนพวกตนเข้าใจว่าสิ้นชีวิตแล้ว หลวงเดชกับโฉมฉายกอดกันร้องไห้โฮ ด้วยความดีใจที่โชคชะตาไม่โหดร้าย กับคนทั้งสองจนเกินไปนัก ท้ายที่สุดพวกเขาก็มีโอกาสได้เจอกับลูกชายอีกครั้ง อัครยศ หรือบวรยศในตอนนี้ รู้สึกไม่ต่างจากคนทั้งสอง เขาละล่ำละลักถามว่า ถ้าสร้อยเส้นนั้นเป็นของคุณหลวงที่สวมคอผมตั้งแต่เด็ก นั่นหมายความว่า ผมคือลูกของคุณหลวงใช่ไหมครับ บวรยศลูกแม่ ลูกยังไม่ตาย แม่ดีใจเหลือเกิน หลวงพ่อเหมือนให้ชีวิตใหม่กับฉันจริงๆ ดีใจที่สุดที่ได้ลูกกลับคืนมา หลวงเดชกับโฉมฉายกอดบวรยศร้องไห้ด้วยความดีใจ ขณะที่ทุกคนพลอยดีใจน้ำตาซึมกันทั่วหน้า หลายเดือนต่อมา ความผาสุกก็กลับคืนมาสู่ครอบครัวบริรักษ์ หลวงเดชนั่งโอบโฉมฉายอยู่ริมน้ำ และพูดว่าตนมีความสุขมากที่ได้กลับมาอยู่กับเธอ เพราะเรื่องที่ผ่านมาสอนให้รู้ว่าชีวิตคนเราอะไรก็ไม่แน่นอน ตอนที่อยู่เราต้องทำดีต่อกันให้มากที่สุด เมื่อต้องจากกันแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง โฉมฉายพยักหน้าเห็นด้วย เธอสบตาสามี และแย้มยิ้มอย่างมีความสุข โจบริบูรณ์ ขอบคุณค่ะ